เมืองแห่งธรรมะ มีพระนั่งดิน ถิ่นทอน้ำไหล ผ้าไทยลื้อ น้ำตกเลื่องลือ ขะแนงน้ำมิน ป่าไม้พื้นดินอุดมสมบูรณ์ สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับผมวรินทร์ฟาร์มเราปลูกพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับผมไม่ใช่สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับผมวรินทร์ฟาร์ม ได้รับมาตรฐาน Organic Thailand นะครับผมมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ นะครับผม แล้วก็มาตรฐาน พี จี เอส นะครับผมเกษตรอินทรีย์กันแบบมีส่วนร่วมนะครับผมเครือข่ายสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ยั่งยืน มหาวิทยาลัยพะเยานะครับผมที่ตั้งแปลงนะครับผมวรินทร์ฟาร์มตั้งอยู่บ้านปางมดแดงตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา นะครับผม แล้วก็วรินทร์ฟาร์มจดทะเบียนการค้านะครับผมของ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับผมภายใต้ชื่อวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวนะครับผม วันนี้จะพาพี่น้องไปปลูกข้าวนะครับผม ไม่ได้ดำนานะ <laughs> ปลูกข้าวในวงท่อนะครับผม นี่ต้นกล้าเตรียมไว้แล้วนะครับผม ข้าวกำก็เหยียบไปแล้ว ปลูกข้าวในวงท่อนะครับนี่ผมเตรียมไว้แล้วนะครับพี่น้องนะเดี๋ยวพาพี่น้อง ไปปักดำกันเลยแล้วคุยรายละเอียดกันใน ภาพข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นะครับผมจากที่กล่าวไปเมื่อกี้นะพี่น้องนะวรินทร์ฟาร์มก็ปลูกข้าวนะครับผมปลูกข้าวในวงท่อซีเมนต์นะครับผมวงท่อ แปดสิบเซนนะครับแปดสิบเซนก็เตรียมแปลงไว้เรียบร้อยนะครับผมเอาดินเข้ามาใส่ในวงท่อนะครับผมดินจากแปลงนานั่นเองนะครับผมพันธุ์ข้าวที่เราจะปักดำนะครับผมนี่พี่น้อง อายุได้สิบสองวันละนะครับผมผมก็ใจร้อน <laughs> เราจะไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวนะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ไปปักดำอ่ะปักเลยนะครับผมก็เรามี เรามีก้าเยอะนะครับผมเราก็ใส่เยอะหน่อยนะครับผมห้าหกเส้น นะพี่น้องนะ ปลูกในกระมังก็ได้นะครับพี่น้องนะปลูกในกระมัง ก็ได้แต่วรินทร์ฟาร์มก็ปลูกในกระถางนะครับผมเดี๋ยวก็ปลูกในกระถาง ในกระมังนะครับผม สี่เส้นห้าเส้นนะครับผม เอ่อตอนนี้แปลงนาก็ กำลังจะได้เกี่ยวผลผลิตนะครับผม พี่น้องข้าวสายพันธุ์นี้เราก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับผมได้มาน้อยได้มาน้อยต้องปลูกแบบนี้ครับผมเพราะว่า เอ่อเพราะว่า เอ่อมันมีราคาแพงนะครับผมเราก็ต้องปลูกเก็บแต่ว่าถ้าปลูกในนาเลยดีไหมในนาไม่ดีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ น้ำเยอะแล้วก็มีหอยจากน้ำน้ำท่วมมานะครับผมน้ำน้ำ น้ำมันขึ้นเยอะแล้วก็หอยแล้วก็ปลาแล้วก็ปู นะครับผมผมเลยตัดคิดว่ามันเสี่ยง นะครับผมในวงท่อเนี่ย มันมีแต่เราเท่านั้น <laughs> ที่จัดการได้นะครับผมพี่น้องก็เลย มีน้อยเอาเอาไปปลูกในวงท่อก่อนนะครับผมถ้ามีเยอะๆก็ค่อยลงแปลงนานะพี่น้องนะเออเป็นแนวทางนะครับผมดูไว้เป็นแนวทาง นะครับผมนี่ก็สี่ห้าต้นนะครับผมนี่สี่ห้าเส้น เอ่อเราเพาะในแกบดำแกบรถดำนา นี่ครับอันนี้อันนี้ห้าเส้นพี่น้องนี่นะ ห้าเส้น ทยอยปลูกไปเรื่อยๆครับผมมี กระมังยี่สิบบาทก็ได้นะพี่น้องนะ กระมังยี่สิบบาท ในวงท่อหนึ่งมันได้สัก กิโลหนึ่งนี่ผม ว่าสุดยอดแล้วนะครับผมหนึ่งกิโลนี่พี่น้องไปปักดำได้หนึ่งไร่เลยนะ ปักดำมีระยะห่างนะพี่น้องนะไม่ใช่ว่าไปจุ่มลงทีเดียว มันจะได้หนึ่งไร่มันเป็นไปไม่ได้นะครับผมพี่น้อง เขามีสูตรในการปักดำข้าวหนึ่งกิโลให้ได้หนึ่งไร่อยู่นะพี่น้องนะลองดูในอินเทอร์เน็ตนะครับผม เออลองดูในอินเทอร์เน็ต ลองศึกษาเพิ่มเติมนะพี่น้องนะ อ่า นะครับผมนี่แหละก็ประมาณนี้พี่น้องนะก็ ทีหน่อยก็ได้เรามีพื้นที่มีก้าเยอะเราก็ใส่หยิบหยิบใส่นี่นะครับพี่น้อง มันเป็นสีชมพูตั้งแต่ ตั้งแต่ออก ตั้งแต่ออกเมล็ดมาเลยนะพี่น้องนะไม่มี มีสีเขียวปนนิดนึงเพราะว่าอาจจะเป็นช่วงแสงนะครับผม จากนี้ไปนะครับผมเดือนเดือนนี้เดือนตุลานะครับผม เราเก็บเกี่ยวไปตุลาพฤศจิกาธันวาอันนี้มกราจะได้เก็บเกี่ยวนะพี่น้องนะก็เข้าสู่ช่วงหนาวสีนะครับผมสีเมล็ดข้าวนี่ สีเออไม่ใช่สีเมล็ดข้าวสีของต้นข้าวนี่มันชอบอากาศหนาวนี่มันจะ สีชมพูเข้มไปเลยนะครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้วรินทร์ฟาร์มเรามีคลิปพันธุ์ข้าว มาให้พี่น้องได้ติดตามชมมากมายนะครับผมกด subscribe เป็นกำลังใจให้วรินทร์ฟาร์มกดกระดิ่งนะครับผมข้อมูลดีแชร์นะครับพี่น้องแชร์ไปให้ เพื่อนๆญาติพี่น้องของของท่านเองนะครับผม อท่านได้รู้ได้ได้ชม ถ้าสนใจพันธุ์ไหนก็ทักถามเข้ามาทางช่องทาง ไลน์ แอดนะครับแอดวรินฟาร์มนะครับผมขึ้นข้างล่างนี้แหละแล้วก็เบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์เก้าสี่ สี่สี่ห้า สี่ศูนย์ศูนย์นะครับผมนี่ที่วรินฟาร์มปลูกไว้เมื่อวานนี้นะครับผม นี่นะครับนี่นะ นี่ปลูกไปเมื่อวานนะครับในวงท่อ เมื่อวานก็ปลูกไปสามวงท่อนะครับผม เลี้ยงปลาหางนกยูงไว้ด้วยนะพี่น้องนะนี่นะเอาน้ำขลุกขลิกนะครับผมไม่ต้องใส่เยอะยังไม่ต้องใส่เยอะ นะครับผมแล้วก็จะมีกระมังเก่านะครับพี่น้องนะ นี่อีกสองใบก็จะเอาพลาสติกปูในกระมังแล้วก็เอาดินเข้ามาใส่แล้วก็ปักดำนะครับผมคงจะได้เพิ่มกันไปอีกเยอะนะครับผม ผมก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตามรับชม ขอบคุณขอบคุณครับ